CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเพนจี eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสิบแผน meta หลังสี่ตัวไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากได้แผน meta หลังสี่ตัวนะครับผมก็ได้ รวบรวมทั้งแผนใหม่แผนเก่าที่คนนิยมใช้แล้วก็เล่นเข้ามือมาฝากพวกเราในคลิปนี้คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูหลังสีครับมาจะรวบรวมทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับที่มีในสัปดาห์นี้ คือถ้าใครสายไม่แต่งแผนแผนก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับไปดูตัวแรกเลยครับ ลักษณะการยืนก็จะคล้ายๆกันกับ สี่หนึ่งสามสอง เลยถ้าใครใช้ สี่หนึ่งสามสอง ก็แผนนี้นะครับหลังสี่จะจ้าหน้าคู่ เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ล่ะแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหานะครับ ตามหาตรงนี้เลยลีกโปรตุเกสครับ ก็เลื่อนลงมาครับสโมสรนี้เลยล่ะแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สอง นะครับปกติแล้วเขาจะ เล่น สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับตัวนี้เลยนะครับก็เปลี่ยนจาก ตัวนี้เป็นเป็นปีกนะครับกลางรับเป็นจากเซนเตอร์เป็นปีกก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง แบบ original นะครับพี่น้อง เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ล่ะแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดอ่ามีคนถามว่ามีแบบที่เป็น original ไหมจารย์ไม่ตอนนี้ไม่มีนะครับมันหายไปนะพี่น้องโอเคครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ล่ะแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดครับไปดูแผนนี้ครับ สี่ สอง หนึ่ง สอง นะครับพี่น้องที่เป็นการรับหนึ่งตัวฝั่งขวาเซนเตอร์ฟิลด์นะครับหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น long ball ลาดแผนสาม หนึ่ง สิบสี่กูที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสามตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ตามหาอเมริกันลีกครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้เลยสโมสรอันนี้นะครับลายแผนสาม หนึ่ง สิบสี่กดดันไปแบ็กกลับไปดูการดีของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สอง แบบ original นะครับนี่ครับสัปดาห์นี้ยังอยู่นะครับเผื่อใครถามหาพี่น้องลังสีที่ meta อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่หลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter ลาดแผน สาม หนึ่ง สิบ สี่ ครับไปดู สี่ สาม หนึ่ง สอง ที่แบบอ่า original เลยนะครับตรงนี้ long ball จะอ่า long ball counter ครับพี่น้องลาดแผน สอง เจ็ด สอง ไปที่สโมสร best team setting ไปที่เป็นครับ โอเคนะครับสองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหาพี่น้องเลือกที่เนชั่นแนล แล้วก็เลือกที่ทีมชาติโคลัมเบียลาดแผน สอง เจ็ด สอง กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับหลัง สี่ หน้าคู่พี่น้องที่ติดหลักเป็น long ball counter ลาดแผน สอง เจ็ด สอง ทีมชาติโคลัมเบียครับไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ผมคิดว่าหลายคนใช้ลักษณะนี้หลายคนเลยทีเดียวครับที่ติดหลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter หลักแผน สิบแปด ยี่สิบเก้าไปที่สโมสร best team setting ไปที่เป็นครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับเนชั่นแนล แล้วก็เลื่อนหานะครับทีมชาตินี้เลยพี่น้องฮ่องกงหลายแผน สิบแปด ยี่สิบเก้า กดดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้โอเคนะครับก็ไปกด default เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ทีเด็ดเลยนะครับเซนเตอร์ฟิลก็เปลี่ยนจาก ตัวนี้นะครับเป็นกลางรับหนึ่งตัวก็ทีเด็ดเลยนะครับสวยสุดแล้วโอเคครับที่ที่หลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter ครับพี่น้องหลายแผน สิบแปด ยี่สิบเก้า ทีมชาติฮ่องกงครับไปดูอีกตัวหนึ่งครับที่ ปีกก็จะหุบเข้ามานิดนึงแล้วก็ จะดันสูงนะครับแล้วก็กลางก็จะหุบเข้ามาครับเทคนิคเราเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ล่ะแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสองไปที่สโมสร best team setting ไปที่เป็นทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับเนชั่นแนล ก็เลื่อนหาครับพี่น้อง เลือกที่ทีมชาติยูเครนหลายแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสองก็ดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับหลัง สี่ หน้า สาม การรับ หนึ่ง ฝั่งซ้ายสเตอร์ฟิลที่ตีเราเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ครับหลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ทีมชาติยูเครนไปดู สี่ สาม สาม ที่ นี่หลายคนชอบใช้เลยนะครับผมแนะนำทีมนี้นะที่จริงมันจะมีอยู่ สามสี่ ทีมนะครับที่มีแผนนี้แต่ผมแนะนำเทคนิคนี้เลยครับ long ball counter จะจ๋าหลายแผน สอง เจ็ด สิบก็ไปที่สโมสร best team setting ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับเราที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหานะครับเนชั่นแนล จากของล่างสุดครับทีมชาติอุรุกวัยหลายแผน สอง เจ็ด สิบก็ดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม ครับครับปีกับกลางยืนไม่ห่างกันครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลายแผน สอง เจ็ด สิบ ทีมชาติอุรุกวัยครับไปดู สี่ สาม สาม ที่บอกเลยทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับแผนนี้ก็อมตะนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลายแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบ ไปที่สโมสร best team setting ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับ National ก็เลื่อนหานะครับทีมชาติที่ สี่สิบ นะครับพี่น้องเอสเปนล่ะแผนหนึ่งสิบเจ็ด สี่สิบก็ดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม ครับหลัง สี่ หน้า สาม เทคนิคหลักเป็น possession game นะครับล่ะแผนหนึ่งสิบเจ็ด สี่สิบ ทีมชาติสเปนครับพี่น้องไปดู สี่ หนึ่ง สอง สาม กันบ้างครับ อยู่ทีมนี้ครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ล่ะแผน สี่ แปด สี่สิบสองก็ไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคนะครับเซตตัวแรกเลยที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ National ข้างล่างสุดเลยเลือกที่ทีมนี้เลยนะครับ ทีมชาติมาเลเซียละแผน สิบแปด สี่สิบสอง กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม นี่อยากได้ สี่ หนึ่ง สอง สาม ก็เปลี่ยนจาก center midfield เป็นตัวนี้ครับนี่เป็นแผนหนึ่งที่ เป็นแผนหลักของผมอีกแผนเลยนะครับที่หลักเป็นออนไวแล้วก็ quick counter ล่ะแผน สิบแปด สี่สิบสอง ทีมชาติมาเลเซียครับไปดูหน้า สาม กันบ้าง สี่สิบสาม ที่หน้า สาม ตัวเป็นหน้าต่ำนะครับ ที่หลักเป็น long ball counter จ้าๆเลยลาดแผน สอง ห้า ยี่สิบสองกูที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคสองตัวแรกครับเบอร์ทีทีมเซาท์อเมริกาทีนี้ตามมาหานะครับ หาลีกอาร์เจนตินา ก็เลื่อนหาครับสโมสรที่ ยี่สิบสองครับสโมสรนี้เลยล่ะแผน สอง ห้า ยี่สิบสองก็ดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม ครับหลัง สี่ หน้า สาม เทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผน สอง ห้า ยี่สิบสอง ครับพี่น้องไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ บอกเลยเป็นแผนหนึ่งที่การคิดที่ดีเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผน หนึ่ง สอง สองก็ไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ หนึ่งตัวแรกครับโดยที่ทวีปยุโรปตามหานะครับลีกเดนมาร์กก็ลีกที่สโมสรเรนเดอร์บีและแผน หนึ่ง สอง สอง กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม นะครับหลัง สี่ หน้า สาม ถ้าอยากได้ สี่ หนึ่ง สอง สาม ก็เออไม่ใช่ สี่ สอง หนึ่ง สาม ก็เปลี่ยนจากตัวนี้เป็น attacking midfielder เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น center midfield แผนนี้ผมก็ได้แนะนำแนวทางการจัดทีมไปแล้วนะครับบอกเลยทีเด็ดอีกแผนหนึ่งนะครับพี่น้องที่ติดหลักเป็น long ball counter ล่าแผน หนึ่ง สอง สอง สโมสรเรนเดอร์บีครับไปดูกลางลูกสองตัวกันบ้างนะครับหลัง สี่ พี่น้องที่ติดหลักเป็น long ball counter ล่ะแผน หนึ่ง สิบสาม หกกูที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทีมยุโรปตามหานะครับลีกสเปน แล้วก็เลือกที่สโมสรตรงนี้เลยล่ะแผน หนึ่ง สิบสาม หกกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่ง หลัง สี่ กลางลูกสองนะครับนี่ครับใครหา แผนหลังสี่ที่ แทงทะลุช่องแผนนี้แหละครับทีเด็ดอีกแผนหนึ่งเทคนิคหลักเป็น long ball counter ล่ะแผนหนึ่งสิบสาม หกสโมสรเอบาครับหรืออีกตัวหนึ่งครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง การรับกับเซนเตอร์ฟิลยืนชิดกันกับเซนเตอร์นะครับอ๋อเทคนิคหลักเป็น long ball ก็ quick counter ล่ะแผน สี่ เจ็ด ยี่สิบสองไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคสีตัวแรกครับเราที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู แล้วก็เลื่อนหาครับพี่น้อง สโมสรที่ยี่สิบสองนะครับตัวนี้เลยละแผน สี่ เจ็ด ยี่สิบสอง กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง การรับหนึ่งฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลนะครับแผนนี้ meta สุดๆเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter หลายแผน สี่ เจ็ด ยี่สิบสอง ดูการลุกสองตัวหลังสี่หน้าเดียวแผนแก้ทาง สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับเทคนิคหลักเป็นเอามาจัดจานเลยล่ะแผน สิบแปด สิบเก้าไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สีแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับเนชั่นแนล แล้วก็เลื่อนหาครับ ทีมชาตินี้เลยอินเดียล่ะแผน สิบแปด สิบเก้า กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับกลางลุกสองตัวหน้าเดียวนะครับหลังสี่ที่ติดหลังเป็นเอาไว้และแผน สิบแปด สิบเก้า ทีมชาติอินเดียครับรู้อีกทีมนึงครับที่สายแทงทะลุช่องต้องใช้นะครับมีคนถามเข้ามาอีกแผนหนึ่งเลยเทคนิคหลักเป็น quick counter ล่ะแผน สี่ หก สิบสามไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหา เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรซึ่งให้สนัว เอฟ ซี และแผน สี่ หก สิบสาม กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่ง กลางทางกลางลุกทางอีกต่างหากแล้วก็หน้าเดียวนะครับแผนนี้กลางโคตรแน่นเลยเทคนิคหลักเป็น quick counter ล่ะแผน สี่ หก สิบสาม สโมสรซิงไฮ้สนัว เอฟ ซี ครับปดิวู สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกแผนหนึ่งนะครับแผนนี้ผมก็แนะนำให้เล่นอีกแผนเลยเทคนิคหลักเป็นเอาไว้และแผน สี่ หก สิบสี่ ครับกลุ่มที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสิตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท ตามหานะครับสโมสรนี้เลยล่ะแผนหนึ่ง หก สี่ กดดันฝ่ายแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่งแนะนำมีการรับหนึ่งตัวดีแล้วครับกลางตัวนี้จะดันสูงนะครับพี่น้องโอเคครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผน สี่ หก สี่ สโมสรเอารยาน เอส ซี ครับไปดู สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ถ้าใครจะใช้แนะนำทีมนี้เลย quick counter จะจ๋าหลักแผน สี่ เจ็ด สี่ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสี่ตัวแรกเลือกที่เอเชียเอลจีเนีย ตามหานะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู ก็เลือกที่สโมสรที่สี่และแผน สี่เจ็ดสี่กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งครับนี่หน้าต่ำหนึ่งตัวที่ตีหลักเป็น quick counter และแผน สี่เจ็ดสี่ครับไปดู สี่สองสอง ที่ปีกสองข้างครับแผนนี้ยังอยู่พี่น้องที่ตีหลักเป็น long ball แล้วก็เอาไวและแผนหนึ่งแปดหกกดที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับอ๋อ ลีกเอิงลีกเดอร์แล้วครับลีกเริ่มเดอร์วิชั่นสองนะครับโอเคแล้วก็สโมสรปารีส เอฟ ซี และแผนหนึ่งแปดหกกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยิงของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองหนึ่งสอง การรับสองปีกสอง ซี เอฟ สองตัวลาดลาดแผนตรงนี้ หนึ่งแปดหกนะครับสโมสรปารีส เอฟ ซี ครับไปดูที่นี้ครับอีกตัวหนึ่งที่เป็น สี่สองสองนะครับโอเคเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผนสามหนึ่งยี่สิบกดที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคสามตัวแรกครับเลือกที่นอร์ทแอนด์เซนทรัลอเมริกาทีนี้ตามหาอเมริกันลีกครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสร ตรงนี้เลยนะครับนี่หลักแผนสามหนึ่งยี่สิบกดดันไปแบ็กกลับไปดูการเดินของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามหนึ่งสองนะครับถ้าอยากได้ สี่สองหนึ่งสอง แบบ original ผมว่าแผนนี้ดีสุดแล้วนะครับโอเคครับเพราะมันมีหน้าต่ำหนึ่งตัวนะครับจะเป็น สี่สองหนึ่งสอง นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ possession game นะครับหลักแผนหนึ่งอ่าสามหนึ่งยี่สิบครับไปดูตัวนี้ด้วยครับ นี่ถ้าใคร ใช้ทางกลางลุกสามตัว ทีมนี้นะครับผมแนะนำในการจัดทีมไปแล้วผมว่าทีมอีกแผนหนึ่งนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter จ๋าๆครับลาแผนสี่เจ็ดหกไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนทู ก็เลือกที่สโมสรจุดอุฮุนไดมอเตอร์ลาแผนสี่เจ็ดหกกดดันไปแบ็กกลับไปดูกันดูของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองสามหนึ่งกลางลุกสามตัวพี่น้อง จ๋าๆเลยครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผนสี่เจ็ดหกสโมสรจุนบุฮุนไดมอเตอร์ครับ ไปดู สี่สามหนึ่งสอง แผนใหม่บัตรบาสัปดาห์นี้ผมลองเล่นแล้ว แล้วก็ผมได้แนะนำแนวทางการจัดทีมไปแล้วนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter จ๋าๆพี่น้องล่ะแผนสองสี่สิบเอ็ดไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้ตามหาลีกชิลี ก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับซันติโกเอล่ะแผนสองสี่สิบเอ็ดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามหนึ่งสองครับหลังสี่หน้าคู่นะครับแผนนี้ใหม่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 ครับกลางทางด้วยเทคนิคหลักเป็น quick counter ละแผนสองสี่สิบเอ็ดสโมสรซันติโกเอครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผน meta หลังสี่ตัว ทั้งหมดทั้งมวลในสัปดาห์นี้ที่ยืนสวยที่สุดแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนแบบไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากได้ฟอร์มชั่นแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นตัวบ่ายด้วยครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ